กที่เฮาสิอัน เฮ็ดผัดผักกูดเนาะก็ใส่น้ำมันหอยลง ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่อันผงคนอร์ ลงหน่อยนึง ใส่ลงไปแล้ว ใส่แป้งนัวหรือว่าชูรส ใส่หน่อยนึง เรียบร้อยก็คน คนให้เข้ากัน เข้ากันเรียบร้อยก็เตรียมไปตั้งหม้อเนาะ อันนี้ก็มีกระเทียมแต่ว่ายังบ่ใส่แล้วก็ มี น้ำมันพืช เดี๋ยวสิตั้งหม้อก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อเรียบร้อยเนาะ ถ้าให้หม้อร้อนสิเอาน้ำมันลงเนาะ ตอนนี้ก็เอาน้ำมันลงแล้วเนาะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วสิเอากระเทียมลง ตอนนี้ก็เอากระเทียมลงแล้วเนาะ กระเทียมลงแล้ว กระเทียมเนาะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาผักลงแล้วเนาะ ผัดผักกูดไฟแดงผัดง่ายๆแบบยายจอยบ่ยาก เห็นบ่ เมนูเพื่อสุขภาพ มื้อนี้บ่ใส่มะเขือเด้อ วิธีผัดผักกูดไฟแดง ง่ายๆ เมนูเพื่อสุขภาพ ภายใน ห้านาทีก็แล้วนะ ตอนนี้เมนูผัดผักกูดไฟแดงเฮาก็ เรียบร้อยแล้วเนาะฮ้อนเรียบร้อยแล้วเตรียมปรุงพร้อมเสิร์ฟได้เลย เย้ เรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอัน เมนูผัดผักกูดใส่น้ำมันหอยเนาะ หรือว่าผัดผักกูดไฟแดงนั่นเอง เป็นตาแซ่บบ่ทุกคนอยากกินนำบ่พร้อมเสิร์ฟเด้อมาเด้อมากินนำกัน